มโนยนต์ เสริมแกร่ง บอร์เนียว เสริมสร้าง Value Chain ทั้งระบบ ย้ำภาพผู้นำอุปกรณ์ยานยนต์ และสินค้าวัสดุอุตสาหกรรม พร้อมวางเป้ารายได้เติบโต ห้าพัน ล้านบาท ขยายตลาดใหม่ทั่วภูมิภาค เอส อี เอ กลุ่มบริษัทมโนยนต์โดย ดร.ปรเมศร์ ลี้โกมลชัย กรรมการบริหารผู้ผลิตผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายสินค้าอะไหล่ยานยนต์ทดแทน ร่วมกับบอร์เนียว โดยนายรัฐา อุรุโสภณ กรรมการผู้จัดการจัดงาน Borneo Elevate Together พลังขับเคลื่อนเติบโตยกระดับ เพื่อแถลงวิสัยทัศน์และยุทธศาสตร์ องค์กรตอกย้ำ บอร์เนียว ด้านความเป็นผู้นำด้านอุปกรณ์ยานยนต์ และสินค้าวัสดุอุตสาหกรรม หลังยกระดับศักยภาพธุรกิจให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ภายใต้พลังจากกลุ่มบริษัทมโนยนต์ สร้างความเชื่อมั่นให้คู่ค้าและลูกค้าทั่วประเทศ ร่วมผลักดันการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต พร้อมสร้างความแข็งแกร่งด้วยการยกระดับ Value Chain เชื่อมโยงตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำด้วยโมเดลที่แตกต่างเตรียมขยายตลาดใหม่ทั้งในประเทศและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เอาวันนี้วัตถุประสงค์ของวันนี้คืออยากจะประกาศให้นะคนที่เกี่ยวข้องรับทราบ นะวันนี้บอร์เนียวเราเปลี่ยนนะครับผู้ลงทุนเปลี่ยนเจ้าของใหม่เป็นกลุ่มบริษัทมโนยนต์ แล้ววันนี้เป็นกลุ่มบริษัทที่เข้าใจธุรกิจและเห็นศักยภาพของบอร์เนียวเราเชิญ partner ที่เป็นเจ้าของสินค้าที่บอร์เนียวเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายมาร่วมงาน นะหวังว่า partner ต่างๆนะจะไปด้วยกันกับเราที่จะไปข้างหน้า แล้ววันนี้เราพร้อมที่จะเปลี่ยนนะการบริหารจัดการขององค์กร ที่จะยกระดับและพัฒนาให้องค์กรมีความสามารถในการแข่งขัน ทำการขายทำการกระจาย และก็ทำกิจกรรมการตลาดให้กับแบรนด์ทุกแบรนด์ที่เราเป็นตัวแทนจัดจำหน่าย อันนี้วัตถุประสงค์ครับ ก็อย่างที่พวกเรารับทราบมโนยนต์มาถือหุ้นบอร์เนียวตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะแต่เป็นหุ้นที่เป็น majority หลังจากมาทำ นะ ร่วมกันอยู่สักช่วงหนึ่งก็พบว่าการทำการตลาดในยุคปัจจุบันเนี่ยต้องอาศัยความรวดเร็ว เพราะเราอยู่ในองค์กรใหญ่จะบริหารจัดการยาก วันนี้บอร์เนียวกลายเป็นบริษัทที่เรียกว่า Independent บริษัทอิสระ เรามีอิสระในการคิดตัดสินใจและก็ปฏิบัติการ ซึ่งสามารถตอบโจทย์ความต้องการของร้านค้าและลูกค้าได้ดี เพราะสินค้าปัจจุบันเนี่ยแข่งขันเร็วมากนะอยู่ในกลุ่มบริษัทใหญ่จะต้องอาศัยเรื่องของความร่วมมืออาศัยเรื่องของการอนุมัติอนุตรงนั้นจะค่อนข้างล่าช้า วันนี้พอมาเป็น Independent แล้วจะปฏิบัติการได้ดีขึ้น บริษัทเลยคิดว่าน่าจะออกมาเป็นบริษัทอิสระ ทางมโนยนต์ก็เห็นว่ามีศักยภาพของบอร์เนียว ก็เลยตัดสินใจว่าถ้าเป็นอิสระนะมโนยนต์ขอถือเป็นเจ้าของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพื่อการตัดสินใจสั้นกระชับแล้วก็ตอบโจทย์ แล้วก็บังเอิญเป็นมโนยนต์ซึ่งเป็นกลุ่มผู้ถือหุ้นเดิมและเข้าใจธุรกิจ เมื่อมาลงทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นโจทย์เป็นเรื่องที่ดีของธุรกิจ และเป็นเรื่องที่ดีของบอร์เนียวที่จะไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วครับ กลุ่มมโนยนต์มีความเข้าใจตั้งแต่นะฮะตัว Presentation ที่เห็นนะฮะเขานะฮะมีบริษัท Joint Venture มีบริษัทผู้ผลิต มีบริษัททำเรื่องของ Supply Chain มีบริษัทเรื่องของ Warehouse มีบริษัทที่ทำเกี่ยวข้องกับอะไหล่ทดแทนยานยนต์ในประเทศ และเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายหลาย ๆ แบรนด์ มันเขาเข้าใจธุรกิจ มันการที่ได้มโนยนต์เป็นนะผู้ถือหุ้นหลัก ไม่ใช่ผู้ถือหุ้นหลัก เป็นผู้ถือหุ้นคนเดียวเลย ก็สามารถนะตอบโจทย์และเข้าใจ และก็ส่งเสริมซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดี ตั้งเป้าไว้นะฮะห้าปีนะฮะจากนี้ไปเรา ห้าพัน ล้านนะก็โตขึ้นอีก หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ครับจากสินค้าหลายตัวที่กำลังจะเข้ามาใหม่ อย่างปีนี้มีสินค้าที่จะเข้ามาใหม่อีกประมาณ ห้า ตัวนะที่เจ้าของสินค้ารอให้บอร์เนียวตอบรับและก็เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายในประเทศไทยครับ ก็นะจะทำการตลาดโดยใช้ Data เราจะข้อมูลที่เรานะมีพนักงานขายอยู่ทั่วประเทศกว่า สองร้อย คนนะเรามีลูกค้าอยู่เยอะจะข้อมูลเหล่านั้นมาทำกิจกรรมการตลาดให้มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ ออฟไลน์ แล้วก็ activity ต่างๆครับอันนี้จะสามารถเพิ่มกิจกรรมการขายและการตลาดให้กับทางคู่ค้าได้ด้วย ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับ ในที่เราพูดกันในภาคพื้นเอเชียอาคเนย์เนี่ยธุรกิจค่อนข้างเติบโตและแข็งแรง เรามีประชากรเยอะมี consume ในตลาดที่เยอะ มันแล้วก็ประเทศไทยเป็น base หลักของ automotive มันสินค้าที่เกี่ยวข้องกับ automotive ก็สามารถไปในประเทศข้างเคียงได้เป็นอย่างดีขณะเดียวกันการที่เราเป็นตัวแทนมายาวนานก็มีสินค้าอื่นที่นอกเหนือจาก automotive ไม่ว่าเป็นสินค้าทางด้านนะวัสดุอุตสาหกรรมก็จะไปในประเทศข้างเคียง เพราะตอนนี้เรามองและหลาย ๆ ประเทศก็มองว่าโมเดลอย่างบอร์เนียวเนี่ยค่อนข้างเป็นโมเดลที่เฉพาะตัวนะสามารถทำกิจกรรมได้อีกเยอะ แล้วก็สามารถเอาโมเดลนี้ไปพัฒนาในแต่ละประเทศได้ครับ